ผ้าหน้าท้องเราไว้ไง เพราะว่ามันเล่นเราทางนี้ไงก็ เนี่ยแก้ก็ของหลวงพ่อตี วัดหูช้างเนี่ย หลวงพ่อตีสาย อาจารย์ ลงอาจารย์อะไรเนี่ยวัดอะไรเนี่ยว่า แต่ก็ได้ของจริงแล้วของของได้ของราคาถูกก็ได้ของดีอ่ะ มันก็
นี่ครับช่างเล็ก
เราตอนนั้น
ช่างเล็กเจ้าเก่า เลี่ยมกรอบพระ
ติดตาม
ก็
พ่อหลวงตา มาเลเซีย
จำหน่ายสร้อย ยอดฝีมือแห่งการเลี่ยมพระครับ อยู่ ถนนสาธุประดิษฐ์ตรงข้ามตลาดรุ่งเจริญ ข้ามตลาดรุ่งเจริญ นี่ครับ เป็นอีกอาชีพสร้างรายได้ เลี่ยมพระครับแล้วก็ ขายสร้อยควบคู่ไปด้วยครับขายสร้อย สร้อยเชือกล่ม เป็นอีกอาชีพครับที่งานไม่ขาดมือนะครับ
นี่สายเขาอ้อเหนียวแล้วก็
วัตถุมงคลก็ คู่ไปกับคนไทยครับผม งานไม่ขาด <coughs> งานไม่ขาดมือเลยครับ เสียงแหบเสียงแห้งแล้ว นี่ครับเป็นร้านเล็กๆครับแต่สร้างรายได้ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ รับเลี่ยมพระโดยช่างชำนาญการราคาย่อมเยาครับช่างเล็กเจ้าเก่า หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นรอรับได้เลยครับ นี่ครับป้ายอยู่หน้าร้านครับผม ค่างานชิ้นชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนี่รอรับได้ครับ ถ้าเยอะกว่านั้นก็ ทิ้งไม่ได้ครับ ช่างเขาจะ ช่างเขา ซื่อสัตย์ต่ออาชีพครับผม พิกัดก็อยู่ตรง ถนนสาธุประดิษฐ์ครับ ตรงข้ามตลาดรุ่งเจริญครับ สาธุประดิษฐ์สามสิบสามครับ นี่ครับ
ได้นานบางที อยู่ได้นานเอาแบบอย่างเงี้ยอยู่ได้ร้อยนึงอย่างเงี้ย ได้ของดี ราคาหลักร้อยสี่ห้าพันแล้ว พวกพวกกระดูกพวกง่าเสียงพวกง่าเนี่ยเอา เอาเส้นผมลงเอา เอาไฟลง เส้นผมว่าขาดเด่นหนูร่องมาเหมือนเราเดีย
เห็นที่คอช่างก็หนาวแล้วครับ ช่างเล็ก
แล้วก็ได้มาเราก็แสวงหา แสงไปเรื่อย
เต็มคอเลย
นี่ได้สุดยอด
ให้พี่ชายไปเช็ค ให้พี่ชายไปเช็คที่ไรพี่ชายบอกเต้ทุกที เต้ก็แสง มันถืออย่าง
มีพระผงนางสุพรรณ พระสุพรรณด้วยใช่ไหมพ่อ
นี้
พระรอดด้วย
มีหมดครบมันจะภาคี
รู้ทายทีเลยอ่ะ
วงการเซียนพระมันเล่นกันเป็นพวกพวก
ใช่ คนไม่รู้มีของจริงมันอ่ะแอบไปเซียนพายอยู่นั่นแหละโอ้
มันเป็นเกหมด
ปลอม เซียนพายไม่ใช่บอกว่าปลอม
นี่ครับ
มันบอกว่าของมันจะรักแท้ๆเขา
ก็ จำหน่ายเชือกไปด้วยเชือกไอ้เชือกล่มครับเชือกล่มแบบปรับได้ครับ ล่มแบบปรับได้
แต่ในวงของเขาอ่ะเขาจะดูกันออก
แพ้
อืม
ก็สร้อยเลสครับผม
เขา
อาชีพนี้ไม่มีตันครับ
เขามีได้เปรียบแล้ว
ถ้าฝีมือดีนะครับ
จ้า
ตอนนี้นั่งกัน
ต้องฝีมือดีด้วยนะครับ อาชีพเลี่ยมกรอบพระ ลูกค้ามาเลี่ยมแล้วก็จะติดใจครับ
ผู้เศรษฐี
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องซื่อสัตย์นะครับ ซื่อสัตย์
ให้โตสี่สิบห้าปี
ความซื่อสัตย์ ต้องมาอันดับหนึ่งด้วยครับ
ให้ใส่คอให้แข็งแรงอยู่
เพราะว่าวัตถุมงคลบางอย่างก็ราคาสูงครับ
แต่ เอ๊ะเสียพาเสียพาบอกปลอม
ลูกค้าเอามาทิ้งไว้ให้เราถัก
หนูพาบริจาคเดินหนีเลย
เราก็ต้องรักษาอย่างดีนะฮะ
ขนาดลูกชายมาจากวัดนั่นเนี่ยตั้งสี่สิบปีห้าสิบปี
ต้องซื่อสัตย์
แล้วก็ลงในไลน์ในเฟซบอกนู่นนี่นั่นราคาแค่
ราคาเก่านะ จำได้เนี่ย
เป็นร้านเล็กๆนะครับ เป็นร้านเล็กๆแต่ก็ฝีมือ
หาไร่อ่ะ อ่า ได้
ฝีมือดีอยู่ครับ ฝีมือดี ร้านช่างเล็กครับ
มันจะรัฐบาล ก็เกินของธรรมชาติ
เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับเพื่อนๆที่ว่าน่าสนใจนะผมว่า
จะลืม
ว่ามัน ได้เรื่อยๆแล้วครับ มีอุปกรณ์ไม่มากครับ แล้วก็สถานที่ตั้งร้านก็ไม่ต้องใหญ่โตมากครับ หาทำเลดีๆครับ สามารถสร้างรายได้
ไม่ดูหนูอยู่แล้วก็ ว่าอะไรที่ เป็นตะโกนสร้างได้
ตามนั่นไง ตามในหลวงอ่ะ
อ่า
เราก็จะเลี่ยม
ศูนย์เก้าอ่ะ
เลี่ยมไว้ให้ลูกค้าดูครับเป็นตัวอย่าง
โดนจับติดคุก
ทำเลที่ตั้งก็มีส่วนนะครับทำเลที่ตั้งอยู่ แหล่งชุมชน
เจอเจ้าหนึ่งก็ขายสี่พันห้า
แล้วก็ฝีมือฝีมือก็ต้องมาอันดับหนึ่ง ความซื่อสัตย์อย่างนี้ครับ
ผู้ชายบอกเดี๋ยวถ้าหนูมีโอกาสถ้าหนูได้ไปหนูไปดูถ้าราคาเนี่ย เขาก็ไปดูเขาเรียกเขาดูให้หนูดูอย่าเป็นดังนะ พูดเผื่อไว้เฉยๆถ้าไม่ลืมถ้าหนูยังอยู่เทพ หนูจะมาคอยด้วย
สอบถาม ช่างเล็กก็บอกว่างานมีมาเรื่อยๆครับยิ่งยิ่งวัตถุมงคล ดังๆก็จะงานเยอะ งานก็จะมาเรื่อยๆ อยู่ที่ฝีมือเราด้วยครับเพราะว่า ช่างเลี่ยมพระก็มีอยู่ทุกมุมครับมีอยู่ทุกซอย เขาจะแข่งขันกันอยู่ที่ว่าฝีมือ ถ้าฝีมือเราดีก็จะมีลูกค้าประจำครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ความซื่อสัตย์ก็ มาอันดับหนึ่งก็ว่าได้ครับแล้วก็ฝีมือ เราต้องรักษา รักษาวัตถุมงคลที่เขามาฝากเราเลี่ยมอย่างดีแล้วครับอย่าให้หายหรือว่า ไปสับเปลี่ยนของลูกค้าอย่างนี้ก็ไม่ดีครับเนี่ยครับเราต้องซื่อสัตย์ แล้วลูกค้าเราก็จะเยอะครับ
นู่นนี่นั่นก็ ถ้าเขาเล่นมาอย่างนี้พระเอาไม่อยู่ พระเอาไม่อยู่ต้องพญาครุฑ เพราะพระมีเมตตานะพ่อ เหรียญพญาครุฑพศสิบเจ็ด พระเอาไม่อยู่นะเพราะพระมีเมตตาเวลาพานเข้าปาก พานจะยิงยิงสัตว์หน่อยยิงไม่ได้อะ
นี่ครับร้านช่างเล็กเขาก็ตั้งอยู่ตรงนี้ครับตรงข้ามกับสาธุประดิษฐ์สามสิบสามครับ ฝั่งโน้นก็เป็นตลาดรุ่งเจริญครับถือว่าทำเลดีครับทำเลดี อาอาชีพถักสร้อยอย่างเราก็มาติดต่อที่ร้านอัดกรอบพระได้ครับ เอางานเอาอะไรมาส่งได้เอาพวกเชือกถักสร้อยถักของเรามาส่งได้ครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหางานอยู่ก็ลองดูนะครับไปฝึกฝนฝึกฝนให้ชำนาญก่อนครับ ฝึกฝนให้ชำนาญแล้วก็เปิดร้านเล็กๆได้ครับผม เปิดจากร้านเล็กๆค่อยๆขยับขยายครับ